ควับเข้าไปหนึ่งบ้าง อีกำขนาดอีกำ โอ้เรียบร้อยครับผมลาบเหนียวสุดลำปาง สุดองเพิ่นนี่ลีครับผมเหนียวโอ้ยแดงสุดแต่แซ่บพี่น้อง มากินข้าวนี่ครับลาบ โอ้สุดยอดพี่น้องนี่นะครับคนไทยในญี่ปุ่นเนาะอยู่กินแบบอีสานบ้านเนาขาดบ่ได้ครับผม ของอยากของกิน ลาบก้อยซอยแซ่ ปิดคลิปให้ได้ปิดคลิปกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับภาษาเขมรนะ
ឃើញគ្នាคลิปក្រោយបាទម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្នាបាទ
มาอีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับนี่เบอร์หมูป่ามีทะเบียนของญี่ปุ่นนี่ครับ วันที่25เดือน8เลข4นี่คือปีเขาครับปีเขา โอ้โหหมูแม่ลูกอ่อนตัวนี้ติดกับดักครับผมติดกับดักโดนแทงตัดหาง หางมะมี่ครับผมตัดหางส่งอำเภอตีทะเบียนเรียบร้อยวันนี้ที่ทำการชำแหละแล้วก็สิก้อยดึกซอยจุมาพี่น้อง ผมกำลังเก็บรายละเอียด ขูดคนนะ เดี๋ยวก็สิล่างแก๊สเผาจักหน่อยแล้วบัดมีการชำแหละแล้วก็ที่จุคาโครงนะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ห้วยเขาแทงโหดเอ้ยญี่ปุ่นครับคนญี่ปุ่นนี่โหดนะครับ บ่มีคำว่าสงสารนะครับเขามีแต่อาหาร คนไทยอย่าดราม่าครับผมขอร้อง ยกเสือไก่ตีนครับผมโอ้นี่ครับเดี๋ยวหมูจอยครับหมูแม่ลูกอ่อนนี่นี่พุ่นน่ะนมมันโอ้นมบีบนมเนาะมีน้ำนมบ่
นี่ครับ
มีใส่
เอ๊ะบีบเหมือนบีบนมเมียเลยนะ
มีน้ำนมมีดีบ่ห่อเขา
มีครับมันออกแล้วครับ
ใช่ นั่นไอ้ดูดู
อันตรายครับ
นี่ครับกำลังล้างทำความสะอาดแล้วที่ขูดเก็บอีกแค่นึงครับผม
ทำไม่ได้เหรอ
แล้วก็เกิดการชำแหละเกิดขึ้นมาโอ้ย เฮ็ดยากครับพื้นที่มันแคบมันดึกแน่แล้วมันเสียงดังบ่ได้ญี่ปุ่นมันก็ดึกแล้วมันก็รบกวนกัน เดี๋ยวเตรียมชำแหละพี่น้อง เดี๋ยวเขา
ได้นี่นะครับ ได้นั่งสมใจเลยนะครับ เดี๋ยว
ได้แตะหนังเนื้อไม่ หมูไม่ลูกอ่อนเนาะได้พูด
ได้แต่นั่งสมใจเลย
โอ้เนื้อพี่น้อง
ตัดเครื่องครับตัดเครื่องนี่ตัดปลาเครื่องครับ
สันคอครับผม จุ
นี่พักเครื่องบ่นี่
จุจุ ใส่ผ้าเครื่องผ้าเครื่อง นี่ก็ยกไม่ได้ยกไม่ได้เราเฮ็ดเองโอ้ยจุจุครับผมเป็นสองคนนี่กัน
โอ้สดๆเนาะคนโอ้
จุดินดุบดุบดุบ
ว่าแล้ว
บ่ มีว่าให้นี่เลยพาเลยครับพาเลย
นี่
เอาสันในออกหรือบ่พากันเอาสันในออกไป
ตั้งเกี่ยวออก
เอาสันในออกมา
ตอนโคโลคิเลต้องเฮ็ดเนาะมันต้อง
ลาบ
ตอน เต็มคำไปเลย
นี่เต็มปากเต็มคำครับผมจุจุแก้วกำลังปรุงเลย มาเตรียมจุพี่น้องเตรียมจุ
ว่าไงเนี่ยว่าเป็น
โคเลโคเลไปนะ
พี่น้องเนื้อปลาดงามครับอีนี่
ที่มึงเอ้ยแจ่วมันแซ่บบ่
ซิมแจ่วกัน ควับเข้าไปหนึ่งบ้าง
ชั้นใน
สันในลาบโอ้โห
อีกะเหมาะขนาด
อีกามาขนาดโอ้โหลำมัน
ปีนี้ก็ได้
สันในแดงๆลาบมันนี่ลาบสันใน นะ เบิ่งเนื้อครับผมปาดสุดยอดดีๆพุ่น โอ้สุดจัดบอกเลยว่าสุดจัดดีๆครับผมนะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูปานเนื้องัวเนาะสันคอมันเนาะ โอ้งามนี่พวงนมครับนี่พวงนม ย่างอยู่กับนี่โอ้สุดพี่น้องสุดจุเด็กจุเด็กก้อยเด็กพี่น้องมือนี่ ยาวไปยาวไปครับผมเร็วๆเต็มไปเลย อีกครั้งหนึ่ง หมูจ้อยครับหมูไม่แม่ลูกอ่อนครับให้นมลูกข้างในกำลังเฮ็ดใส่อยู่ ให้ดูมาเดี๋ยว YouTube ก็เป็นภาพ อันนี้นี่
เนี่ยเอาวันละเลือด
เฮ็ดลาบครับเนี่ยเฮ็ดลาบอ่ะ เอามาเอามา เอาไข่ลังหัวใจตับปอดม้าม ทิ่มลงไปเดี๋ยวแยก
ที่เหลือบาน
มันก็ตีเขาตีดังมันหมดนะ ตีกระดูกโอ้ยทุกญี่ปุ่นนั่นเดียวกับปึกเลย
เริ่มจากใช้แล้วบ่
สุดยอดพี่น้องสุดยอดก็สิฝักลาบฝักหยังแล้วบาดนี้สันในมาลาบเหนียวอู้แดงดีเนาะ
แดงขนาดนี้
ว่าเขาว่าเนื้องัวนี่ตัวเนื้องัวก็ได้เด่น
แดงเปียดเลย
สุดพี่น้องสุด สุดเท่านั้นครับสุดเท่านั้น ปาดเนื้อแดงดีครับลาบเหนียวพี่น้องลาบเหนียว
แดง
สูตรได้สูตรลำปางอร่อยอีกเลย
ลำปางลำปาง
สูตรลำปางครับนะโอ้โห สุดเท่านั้นพี่น้องสุดเท่านั้น ตึงแดงตึงเหนียว ลาบมะแขนครับผมคนอีสานได้กินลาบมะแขนแต่ได้เชฟเพิ่นคนเหนือเด้อเพิ่นคนเหนือโอ้
เหนียว
ผมบอก
โอ้เหนียวครับ
สุดเท่านั้นครับนะ รอติดตามครับผมรอติดตามให้เรียบร้อยครับผมหั่นไว้แล้วข้างในเรียบร้อย ทำการลาบบ่ลาบหลายเนาะบ่ลาบส่ำนี้เนาะพ่อบ่อิ่มมือ จุหลายอยู่เนาะ
หลายเนาะ
ไม่ใช่ลาบอีสานนำบ่
เครื่องนอกเครื่องในไปก็
นี่ครับปาดเนื้องามดีพี่น้องบ่ได้บ่เลยนะ เลือดโอ้โหสุดยอดครับผม เป็นการปรุงลาบ ลาบเหนือครับผมลาบมะแค้น ลาบแค้นหญิงนี่บ่เปลืองข้าวคั่วบ่เปลืองบักนาว
หอมพริกลาบยัง
ใส่พริกลาบขอนแก่นให้เลยก็จบเลยครับ เหนียวนึบนึบลาบเหนียวครับผมนี่เชฟ บินตรงมาจากลำปางครับผมเชฟคง อู้เหนียวบ่เหนียวเบิ่งพี่น้อง บ่มีดูดครับผมบ่มีดูด ป้าตะวันเหนียวครับเนาะ ความซ้อมทั้งหมดอันนี้อยู่
มา จิ้มมือ
เพิ่นจิ้ม
โอนชิมนะ
ครับ
แซ่บแล้วบ่แซ่บบ่ได้แล้วมันกำกับปันไว้ทาน นึงเด้
น้ำปลาอีกหน่อยครับ
น้ำปลา
แน่
จางบ่ เอาน้ำปลาไหมนะ
มีดได้อยู่ไกลๆมือนี่ตัวบอกให้มันถึกเด้อ บ่แม่นบ่แซ่บบ่ขาดน้ำปลา
ก็ เข้มยังไงนะครับ ตอนนั้นมันเข้มสุดแล้วก็เลย
ผ่านของเข้มคักๆมาแล้วบ่แต่นี่เป็นเรื่องธรรมดา
โอนก็ได้เนาะ
ของเข้มกว่านี้ก็กินมาแล้วก็เลยเรื่องธรรมดาเนาะเข้มซ้ำนี่ ครับพี่น้อง โอ้ยเหนียวเลย
มา ไป
จานมาจานมาบัด
ใส่มา
ใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ได้ใส่ถ้วยได้ใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยได้ครับ ย่างแล้วเดี๋ยวจะมาหั่นแล้ว น้องกับเขากับเขาโอ้โหสุดดีครับผมสุดดีพุ่นน่ะ เหนียวของเพิ่นนี่ดิ โอ้เรียบร้อยครับผมลาบเหนียวสุดลำปาง สุดของเพิ่นนี่ดีครับผมเหนียวโอ้ยแดงสุดเนาะแต่แซ่บพี่น้อง ในจุเครื่องในเครื่องในจุจุครับสุกๆก็มีแจ่ว อันนี้โอ้โหสันคอ สุดยอดนะผมแดงดีดิ ปานเนื้องัวว่ะ อีเลยคันเอาไปตัวเขาว่าเนื้องัวเขาเสื้อเลยเหรอแดงมาในมื้อนี้ หมูแม่ลูกอ่อนนะผมจ้อยจ้อยไปเพราะว่ามันให้นมลูกอยู่มันติดกรงเด้ผมบ่ได้ยิงบ่ได้ล่าเด้อ ซื้อเขามากันครับหมูตัวนี้ติดกรงคนญี่ปุ่นเพิ่นเอามาขายผมซื้อกินประจำมาเลยครับ โอ้ยมากินข้าวมาบ้านนี้พี่น้องมา เรียบร้อยพี่น้องคือ โอ้อย่างพวกนมครับผมเนี่ยพวกนมคลุกฝุ่น อันนี้ก้อยจุมาโชว์ลูกฟับต่อไปหนึ่งคำ
ฟาดอันนี้คือตอนใหญ่
โอ้โห อีกามาขนาด
นี่ก็บอกกันนะ
อะไร นั่นน่ะตอนนั้นหมอสำหรับตัวผู้เดียวเด่น เดี๋ยวไปหัน โอ้โหมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาครับมาบ้านนี้กินข้าวครับ โอ้โหจุพวงนม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บปรุงนมต่อ
เด็ดเด็ด จุดิบๆพี่น้อง เอิ้นว่าพวกนมคลุกฝุ่นครับเนี่ยมาซีมกันพี่น้องนะซีมจะข้ามกัน
เสียเอว่าขาหมูที่ไอ้ก็ไปกินน้ำในเด้อวะ
สุดยอดไม่ต้องจิ้มจิ้มเลยครับแซ่บครับแซ่บเยอะ สุดยอดสุดยอด นะแมววะ
กินไหมบ่
ทีมงานดับแนวครับผม
กินเขา
กินที่บ้านบ่
แนวครับอ๋อ มาจวดทำไปห้อง
ครับ
แจ๋ว
ลูกนิมิตฤาษี นั่งกับผีเสื้อสมุทร
ที่เด็ดเลยพวงนมคุกฝุ่น มืออื่นเอาอย่างอีก เอาแล้วก่อนเอาซิมลาบเด้ แซ่บเด้อตัวว่าแซ่บไปเชฟกล่องกำปั้นไปทานแล้ว
โอนคือสงบเสงี่ยมเจียมตัวเลย
ครับ
มาแทบกกหูเลยตัว
อืมอืม
เป็นไงแอมครั่ง
เข้มแล้วครับ
เขมิ้นเนี่ยเขมิ้นแซ่บบ้างนะ
ชะงันกลั้ง
งานครั่ง
บ่เข้มดอกบองเอา น้ำปลาโรยข้างบนเมื่อกี้
บ่ครับ
คือว่าอัน
รสชาติ
พันเนี่ยเรื่องเข้มมาแล้วแค่นี้เข้มแค่นี้จิบจิบ
บ่แม่นว่าบ่เข้มบ่นะ
เข้มกว่านี้ก็ผ่านมาแล้วแค่นี้จิบจิบมา
ครับ งานนั้นนั่นเข้ม
พักก่อนเนาะ พักนอกไปบกมีป่ะครับ ผักอ่อนก็เนื้อครับเนาะแดงดีครับ เอาไปลวก นี่บ่ตัวหั่นมาเมื่อกี้นะครับลวกไปคนละอัน
บ่ครับบ่ทันได้หั่นครับอันนี้ที่พี่มีหั่นตอนแรกนะครับก็เลยเอาไปลวกอีกครับ
คนละอันมา โอเคพี่น้องครับผมมากินข้าวนี่ครับลาบ โอ้สุดยอดพี่น้องนี่นะครับคนไทยในญี่ปุ่นเนาะอยู่กินแบบอีสานบ้านเนาขาดบ่ได้ครับผม ของอยากของกิน ลาบก้อยซอยแซ่ มากินข้าวพี่น้องทำยันปากแตก โอเคครับผม พอกันไม่มือหน้ามือนี้สำหรับมือนี้ขอคำว่าคำว่าลากรภาษาเขมรนี่ปิดคลิปให้ได้ปิดคลิปก็ได้พอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับภาษาเขมรนะ
ឃើញគ្នាคลิปក្រោយបាទម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្នាបាទ
โอเคครับผมสวัสดีครับ